The Balcony Home and Living เราคือผู้เชี่ยวชาญเรื่องเฟอร์นิเจอร์ครบทุกขั้นตอน บริการช่วยค้นหาสินค้าและร้านค้าผู้ผลิตที่ได้มาตรฐาน The Balcony เปรียบเสมือนผู้ช่วยที่คัดสรรเฟอร์นิเจอร์ให้กับคุณ พร้อมให้คำปรึกษาต่างๆ เกี่ยวกับการเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์ และแหล่งผลิตที่ได้มาตรฐาน พร้อมส่งถึงมือลูกค้า บริการเปรียบเทียบสเปคสินค้า มั่นใจได้ว่าคุณจะได้รับเฟอร์นิเจอร์ที่ตอบโจทย์ธุรกิจและการใช้งาน ทั้งคุณภาพควบคู่กับราคา เราให้คุณได้พิจารณากันอย่างถี่ถ้วน บริการช่วยติดตั้งด้วยทีมงานมืออาชีพ เมื่อเฟอร์นิเจอร์จัดส่งถึงมือคุณแล้ว เรามีทีมงานมืออาชีพในการประกอบและติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณ บริการดูแลหลังการขาย การันตีคุณภาพด้วยบริการเอาใจใส่หลังการขาย โดยทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญ พร้อมให้บริการด้วยความเต็มใจ ความพอใจของคุณคือความสำคัญของเรา มั่นใจคุณภาพตรงความต้องการควบคุมต้นทุนได้ The Balcony Home and Living ครบทุกขั้นตอนเรื่องเฟอร์นิเจอร์